แคนดี้จอมแก่นเล่ม1 EP ที่32 คุณเคยบอกฉันอย่างนั้น แอนโทนี ฉันอยากได้ยินเสียงคุณ ฉันอยากสัมผัสมือคุณ แอนโทนี ในระหว่างที่แคนดี้ กำลังนั่งร้องไห้อยู่นั้น ก็มีร่างของใครบางคน ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้า เฮ้ แคนดี้ คุณอัลเบิร์ต มีอะไรหรอ ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ แอนโทนี แอนโทนีตายแล้วค่ะ แอนโทนีตายแล้วเหรอ อัลเบิร์ต กอดแคนดี้อย่างรู้สึกเห็นใจ เธอคงชอบเขามากสินะ ค่ะ ตั้งแต่พบครั้งแรก แอนโทนีเขาดีกับหนูมาก เขาก็คงรักเธอมากเช่นกันแหละ เธอให้อะไรเขาหลังจากที่เขาตายบ้างล่ะ น้ำตา มันไม่ช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาได้หรอก แอนโทนี อย่าร้องไห้เลยนะเด็กน้อย รู้ไหม หน้าเธอเหมาะกับรอยยิ้มมากกว่า แคนดี้ เธอต้องทำใจให้ได้ เธอน่าจะภูมิใจนะ ที่เธอได้พบกับแอนโทนีโดยบังเอิญ เรื่องที่พบโดยบังเอิญ แล้วภาพต่างๆ ก็ปรากฏขึ้น ในจิตใต้สำนึกของแคนดี้ โดยบังเอิญ เฮ้ เด็กขี้แย แคนดี้ เราไปที่ราบโปนี่ด้วยกันนะ ไปด้วยกัน แอนโทนี แคนดี้ โชคชะตาไม่เข้าใครออกใคร ดังนั้นเธอต้องเปิดใจให้กว้าง หรือเธอตั้งใจจะร้องไห้ไปตลอดชีวิตเลยหรือไง คุณอัลเบิร์ต ฉันขอโทษที่พูดแบบนี้ แต่เธอลองคิดให้ดีๆสิ มีคนมา คุณอัลเบิร์ต ฉันจะพบคุณได้อีกเมื่อไหร่คะ เมื่อตอนที่เธอกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิม ลาก่อนนะแคนดี้ แอนโทนี แคนดี้ เราจะไปที่ราบปูนี่ด้วยกันนะ ไปด้วยกัน แคนดี้ อาชีสแตร์ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ แคนดี้ แคนดี้หัวเราะแล้ว ยอดไปเลยจริงๆ แคนดี้ แอนโทนี ฉันจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว ฉันตัดสินใจได้แล้ว แอนโทนี สิ่งที่แคนดี้ตัดสินใจคือ การไปจากคฤหาสน์อันเดร โดยที่ไม่บอกให้ใครรู้เลย สแตร์ อาชี ฉันตัดสินใจที่จะเดินไปตามทางชีวิตของตัวเอง ฉันขอโทษที่จากมาโดยไม่ลา คุณสองคนดีกับฉันมาก ฉันจะไม่ลืมเลยตลอดชีวิตค่ะ ช่วยขอโทษคุณลุงวิลเลียม แทนฉันด้วย อย่าลืมดูแลท่านป้าให้ดีล่ะ ลาก่อน จาก แคนดี้ แคนดี้จอมแก่น จบเล่มที่1 โปรดติดตามต่อ แคนดี้จอมแก่น เล่ม2 ในลำดับต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากอาจารย์อิงาราชิยูมิโกะ เจ้าของบทประพันธ์ในดวงใจ และสำนักพิมพ์ ColoredComic ขอบคุณครับ